เนี่ยนะวันนี้ครับกับกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับตัวเราเองที่เป็นสายวิ่งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตื่นเต้นครับแล้วก็สนุกด้วยมันเหมือนแบบ มันไม่ใช่แค่แบบอีเวนต์อย่างเดียว แต่ว่ามันคือเหมือนแบบ community ที่รวมเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่อะไรเงี้ยก็สนุกมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็น friends
เมื่อกี้มี challenge
เป็นเฟรนคนแรกด้วยของประเทศไทย
ครับ
เป็นไงบ้างเออ
ค่อนข้างกดดันจ้ะ กดดัน ไม่รู้ว่าเราทำหน้าที่ได้ดีพอไหมก็หวังว่าปีนี้จะสนุกไปด้วยกันครับ
เมื่อกี้เห็นมี challenge ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างกับ
ครับ
challenge
คือผมว่าเร็วผมเร็วกว่าเทพบิวอีกนะฮะ
อ่า
เมื่อกี้ ห้าจุดห้าเก้า
เราเคลมเลย
เกมเลย ปีหน้าทีมชาติต้องมีผมแล้ว
เออ
พูดแล้วนะ
อะไรนะ
พูดแล้วนะ
โอ้ยเกินไปล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
กับกิจกรรมนี้แบบอยากจะเชิญชวนหรือว่ายังไงได้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆเอ่อ House of Endorphin นะครับ ตอนนี้มันเป็น pop-up ที่นี่ก็ใครที่อยากลองตัว Azura ก็อยากให้มา แล้วก็ที่นี่มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนที่ที่สำหรับชาววิ่ง ชาวนักวิ่งทุกคนให้ให้ได้มารวมตัวกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ได้ยืมรองเท้าไปลองวิ่งกันครับ ครับให้มา enjoy อยู่ด้วยกันที่ House of Endorphin
ฝากอะไรไหมคะสำหรับคนที่สนใจอยากมาตามรอยเรา
ก็ฝากด้วยครับสำหรับ Saucony ครับก็เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าคือสมัยก่อนเขาอาจจะโฟกัสแค่ที่ตัว performance อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้นะครับโฟกัสในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้น ใส่ง่ายมากขึ้น แล้วก็เข้ากับทุกคนมากขึ้น ก็ฝากนักวิ่งทุกคนด้วยครับ Saucony ครับ
โอเคครับเฮียฝากเรียกเลยค่ะ
ครับ เมื่อกี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟเนาะ
เซิร์ฟค่ะเฮียคะ
อ๋อโอเค
ว่าเสาร์นี้เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้
มาทำพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
ปีนี้จะไม่เหงาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ไม่ได้มีแผนอะไรครับ ไม่ได้มีแผน
แล้วปีนี้จะไม่เหงาแล้วจริงไหมคะ
ครับ ก็ไม่ได้เหงาครับ
เปิดใจนิดนึงค่ะว่าจากต้นปีที่ทำสาวเออสาวๆอกหัก
ครับ
ต้อนรับปีใหม่ไปเลย
ครับ
อ่ะเห็นข่าวแล้วรู้สึกยังไง
ถึงข่าวแล้วที่ว่าเออหลายคนก็จับจ้องว่าสาวหมวยคนนั้น
ก็ดีใจครับที่หลายคนแบบว่า เหมือนก็มันก็มีทั้งเสียงที่เชียร์เนาะเออเหมือนคนก็บอกว่าเออสักทีเออ เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีคอมเมนต์ตลกหลายอันที่แบบเรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วก็น่ารักดีอะไรเงี้ยที่บอกว่าอกหักแต่บอกแฟนไม่ได้อะไรเงี้ย ตลกดีว่าอกหักแต่ว่าแฟนไม่รู้ก็นั่งปลอบไปก็งงเหมือนกัน
คิดไหมว่าเราลงรูปนั้นไปแล้วกลายจะเป็นคนจับจ้องเลยว่าโอเค คนนี้เฮียเปิดตัวแล้ว
คือ ตอนที่ลงตอนที่เฟยจะลงอ่ะก็ก็ก็คิดไปแล้วแหละแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะลง แต่ว่าเพื่อนเขาลงกันไปก่อนแล้วก็ ก็ลงเลยก็ได้
ทางทางทางนั้นเขาว่าไงบ้าง
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าไง
แล้วเขาโอเคนะ
ครับผมครับเขาโอเคครับ คุยกันครับคุยกันแล้ว
นี่ก็เป็นการเปิดตัวเนาะ
ครับ
เรียกว่าเป็นการเปิดตัว
อะไรนะ ก็ ก็ใช้คำว่าเปิดตัวก็ได้
เรียกแฟนได้เลยคนนี้
เรียกแฟนได้เลย
ใช้คำว่าแฟนได้เลยไหมคะ
เอ่อครับ
เออเฮียจะเขินสิหนูก็เขิน
ไม่ค่อยชินกับการตอบเลยพวกนี้
จริงๆอ่ะคนนี้เขาเขามา
เพราะตอบโสดมาตลอด
ไม่
นานหรือยังไม่เคยกับเอิญ
อะไรนะครับ
เขามานานหรือยัง
ก็ไม่ไม่ได้นานมากครับไม่ได้ ครับ
ไปคิดกันยังไงคะสำหรับคนนี้
<laughs> ตอบไม่ถูกเลยว่ะเหงื่อแตกไปหมด
ซ้อมมันดูซ้อมเราซ้อมไม่หน่อย
ยังไงคะ เรายังไง
กูเก่งกว่าตอนขึ้นเวทีเมื่อกี้
เออไปคิดกันยังไงคะ
อะไรนะครับ
ไปคิดกันได้ยังไงคนนี้
รู้จักตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับใช่เรียนมหาลัยเดียวกัน
แสดงว่าอยู่ในกลุ่มกลุ่มเพื่อนๆกันมาอยู่แล้ว
นั่นเป็นรุ่นน้องที่คณะ
อะไรคนโยงว่าเป็นเพราะไปมูมาด้วยหรือเปล่าเลยได้แฟนเลยเราพูด
เอ่ออันนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเราก็ไม่อยากจะไปแบบ ไปหลีดใครว่าเออเป็นเพราะมูแน่ๆหรือเป็นเพราะสิ่งนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวพี่เฟยเชื่อไหมว่าเออมันเป็น
ว่ามาจากมูด้วย
ผมว่ามันเรื่องของคนสองคนแหละมูก็อาจจะแบบเพื่อความสบายใจเออ อะไรนะครับ
เวลาไปมูแอบขอด้วยหรือเปล่า มีหวังนี่
ไม่ไม่ได้แอบครับ
ขอเลย
ขอเลย
ไม่ต้องถามแบบนี้ ตอนที่มูตอนนั้นเป็นแฟนกันหรือยัง
เออ
เจอยังหมายถึงว่าเริ่มคุยกันหรือยัง
ครับครับคุยอะไรครับใช่
อ๋อคือมูว่าขอให้ใช่
ครับผมครับ
เออ เฮียไม่เป็นเปิดนะคะต่อ
เก่งนะเนี่ยแตกเลย
คนนี้คนนี้ตรงสเปคเรายังไงบ้าง
เอ่อ ขอไม่ตอบแล้วไม่เขิน
ตรงกับที่เคยพูดไว้ใช่ไหมที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้
เอ่อตรงกับที่สำครับก็ไม่เคยโกหกตัวเองครับ ใช่
แล้วแล้วความรักครั้งนี้ happy ยังไงบ้างคะ เข้ามาเติมเต็มเรายังไงบ้าง
เอ่อขอไม่พูดดีกว่า ผมว่าความรักหมายถึงว่าในเรื่องของแบบความสัมพันธ์ผมอยากให้แบบว่า เออสองคน มากกว่า ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
เพื่อนๆล่ะเพื่อนๆล่ะว่าไงบ้างเป็นแก๊งเรา
คือมันก็ happy ดีครับแล้วคนก็ happy ดีใจด้วย
เราก็ทิ้งเพื่อนปล่อยให้โสดก่อนเหรอ
อะไรนะฮะ
เราทิ้งเพื่อนปล่อยให้โสดเหรอปีนี้
ผมไม่เคยทิ้งเพื่อนครับผมไม่เคยทิ้งเพื่อน
อ่า
ใช่
เพื่อนท็อปนะเพื่อนท็อปล่าสุดเขาโพสต์
อันนั้นเรื่องของเขาละ
อ่า
เป็นฝั่งของเขาเขาต้องทำหน้าที่ด้วยตัวของเขาเองไม่เกี่ยวกับผม
เออ
มีแซวมีอะไรอย่างงี้ไหมคะเปิดตัว
อะไรนะ
แบบเรานำเขามา
มีส่งแซว
เรานำเขา
ไม่ไม่ได้แซวอะไรครับเพราะว่าเขาก็อยู่ด้วยเขาก็รู้หมดใช่
อ่ะแล้วพอเราเปิดตัวแบบนี้ทางฝั่งแฟนเราโอเคไหมเพราะว่าเราก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วย
เอ่อรองเท้า Saucony สวยนะครับ
อ่า
ฝากไว้ด้วยใส่ดีวิ่งสนุกครับผม
แค่นี้ อ่ะ
เฮ้ย วันนี้เขามาได้ไหมคะ
อะไรนะครับไม่ไม่ไม่ได้มาครับไม่ได้มา
วันนี้เขามาด้วยไหมไม่มานะโอเคไม่มาไม่มาเนาะ
ครับไม่มาครับไม่มา
โอเค
จริงใช่ไหม
รองเท้าสวย ครับ
เฮียก็อัปเดตงานนิดนึงค่ะบอกว่าปีนี้ลุยลุยรับงานเต็มเต็มที่เหมือนด้วยเหมือนกัน
ครับ เต็มที่ครับเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวเสาเอกบ้านต้องลงแล้วครับ จะปลูกบ้านก็ต้องขยันนิดนึงใช่
บอกว่างานใส่หนังก็ตอนนี้รับเต็มอัตราเลย
รับรับหมดครับรับทุกอย่างที่ทำได้ตอนนี้ครับ
มันร้อนอย่างไงคะ
ร้อนครับทั้งอากาศทั้งเงินเลย <laughs> ได้หมดเลย
อ๋อก็คือแผนแผนจะสร้างบ้าน
ใช่ก็แผนจะสร้างบ้านมาสักพักแล้วครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มสร้างปีนี้ก็ต้องขยันหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
ตั้งงบไปเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
ตั้งงบบ้านไปเท่าไหร่คะถึงคุณต้องรีบปั่นขนาดนี้
ไม่ได้ ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่าก็เจ็บอยู่
อ่า
ก็เจ็บอยู่ก็รอสปอนเซอร์ใจดี
อ่า
เออ ครับ
อะไรได้เข้าได้อีกบ้างคะ
โอ้ได้หมดเลยครับตั้งแต่ปูนอิฐมอนไม้วัสดุก่อสร้างได้หมดเลยเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
แล้วใช้ตัวป่าล่ะอะไรเขาก็ยังอยากเห็นอยู่นะ
มีมีทริปในป่ามีครับ
เดินทั้งปีเลยไหมคะ
เดินทั้งปีใช่ครับแต่ว่าจะไม่ได้ทุกเดือนก็จะเป็นพยายามแบบเดือนเว้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเดือนทุกเดือนก็คงเพื่อนคงไม่ไหว เออเพราะเราต้องลากเพื่อนไปด้วยใช่
ไม่ใช่เพื่อนแบกเราเราแบกเพื่อน
ผมว่า แล้วแต่ทริป
อ่า
อ่าบางทริปเพื่อนก็ช่วยเราอืม
แต่ละทีมันก็จะมีการคัดคนที่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราอยากแพ้อยากให้ใครไปอีกไหม
เราไม่ได้คัดแต่ว่าเราเรียกว่าเวลาเฟยจะชวนใครไปอ่ะเฟยจะส่ง ว่ามีใครอยากไปแล้วเขาก็จะลงชื่อมาอย่างเงี้ยยกเว้นอย่างทริปล่าสุดที่ไปแคมปิ้ง ที่เป็นทำไทยอันนั้นลากไป
ทางไทย อันนั้นเป็นไวรัลเลยนะคะ
อันนั้นคือบังคับไปใช่
เขาเหมือนจะร้องไห้เลยนะคะเขาขออยู่รีสอร์ทข้างล่างเลยนะ
เขาไม่ร้องไห้เขาด่า เขาด่าทั้งวัน
เขาออกสื่อเลย
โอ้โหเละเขาไม่ได้ คือเขาด่าตั้งแต่เริ่มวันเช้าวันนั้นเลย
ตั้งแต่ก้าวแรก
กะโอออกจากบ้านก็ด่าแล้ว
เพราะเพราะเหตุผลทำไมต้องเป็นทำไทย
เพราะผมรู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตมาสบายแล้วหลังๆเขาแบบ คุณหนูว่า นั่งรถตู้ นอนโรงแรม ใช้ชีวิตสบายผมรู้สึกว่าเขาควรจะลำบากบ้าง
ทีนี้ก็สมใจเลย
ใช่
ไม่เราดูด่าสมใจเลย
เราพามันไปลำบาก แล้วมันก็ด่าเราเราก็ลำบากใจแต่ก็ดีใจ
อยากจะชวนไปอีกไหมคะ
ชวนไปแล้วครับ แต่ยังไม่ตอบ
แล้วเราอยากจะมีใครชวนใครเป็นพิเศษไหมคะแบบว่าคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
บอกไลน์
จริงๆพยายามชวนเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ทุกคนเหมือนรู้ว่า เหมือนเราหลอกไปหลายคนก็เริ่มไม่ตอบเรา
เริ่มรู้ทัน
เริ่มรู้ทันแล้วแต่ว่าปลายปีอ่ะมีทริป เอ่อทริปผู้หญิงล้วนด้วยแล้วก็ เอ่อมีคุยกับฝั่งก้อยนัตตี้ดรีมไว้ว่าจะเป็นมีทริปที่สองใช่ครับวางไว้แล้ว
สถานที่ก็คือเอาให้ เอาให้เราหมดเลยไหมหรือว่า
เราไปลำบากเหมือนเดิม
เอาแบบกลางๆแล้วกันกลางๆใช่ใช่ใช่
ตัวสาวๆไม่ไหว
อีกอีกเรื่องหนึ่งขอถามเรื่องแบบ feel การเมืองนิดนึงเรามีความคิดเห็นเรื่องภาษียังไงบ้าง
ขอไม่ออกความเห็นแล้วกันครับขอไม่ออกความเห็นดีกว่ากลัวจะไปทับทางใคร เพราะว่ามันยังไม่มีอะไร confirm ก็ขอยังไม่พูดแล้วกัน ครับ
เดี๋ยวนะค่ะ